ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการทำนายเสี่ยงทายกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีนะครับ คลิปวิดีโอทำนายพยากรณ์นี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ ถ้าใครมาบอกเป็นทีมงาน ผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่าย อย่าโอนไวอย่าใจอ่อนและอย่าโอนเงินให้ใครนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องการทำนายทายทักกันด้วยไพ่ทาโร่ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่วันนี้ใช้1สำรับเท่านั้นนะครับ ปกติก็จะใช้1สำรับบ้าง2สำรับบ้าง วันนี้จะใช้สำรับเดียวเท่านั้นในการเสี่ยงทายนะครับ ผมทำนายไปตามแนวทางไพ่ทาโร่สากลแนวทางตะวันตก ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะครับ และที่สำคัญผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความผ่อนคลายดูเป็นกำลังใจเท่านั้น นะ ดูเพลินๆ การพยากรณ์ของเราเน้นไปที่การเสี่ยงทายไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดดูได้ทุกท่าน เราจะไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เราไม่ทำอย่างนั้น เรามาเสี่ยงทายพยากรณ์ในสิ่งที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นทำนายสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแล้วมาลุ้นดูกันว่ามันจะเกิดขึ้นไหมนี่ดูไว้เป็นแนวทางดูไว้เป็นกำลังใจดูดวงไม่งมงายนะครับ ดวงไม่ใช่ทุกสิ่งของชีวิต ดูไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอนะครับ โอเควันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่า คุณกำลังจะมีโชคดีแบบไม่คาดฝัน คุณกำลังจะมีโชคดีแบบไม่คาดฝันจะเป็นโชคดีแบบไหนมาอย่างไรผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับวันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โหราชาถ้วยใบแรกขึ้นมาก็ไม่ธรรมดาเลยผู้ใหญ่ใจดีกันเลยทีเดียวใบแรกราชาถ้วย King of Cups ใบนี้ทำนายได้หลายอย่างอย่างแรกคุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับผู้คนธาตุน้ำหรือตัวคุณเองที่เป็นคนธาตุน้ำก็ได้นะครับมีนกรกฎพิจิกแต่เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ไม่ต้องไปล็อกสเปคมากมายนะครับดูได้ทุกธาตุทุกราศีดูได้ทุกท่านเพียงแต่ว่าถ้าใบไหนเป็นธาตุไหนดินน้ำลมไฟใดๆเด่นออกมาผมจะกล่าวถึงเป็นกรณีพิเศษอะไรแบบนี้นะใบนี้ธาตุน้ำเด่นมากแล้วก็ความเป็นผู้ใหญ่ใจดีเด่นมากไม่ว่าจะตัวคุณเองที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีอยู่แล้วหรือมีผู้ใหญ่ใจดีกำลังมองคุณอยู่กำลังพิจารณาคุณอยู่อยากช่วยเหลือคุณแบบนี้ก็เป็นไปได้ความโชคดีแบบไม่คาดฝันจะมาจากผู้ใหญ่ท่านนี้หรือไม่ มาดูกันนะครับ คุณกำลังจะมีโชคดีแบบไม่คาดฝันจะมาจากทิศทางใดเรื่องใดได้บ้างผู้ใหญ่ให้โชคหรือเปล่า ใบแรกมาก็ราชาถ้วยแล้ว โอ้เดอะมูนคุณมีความกังวลใดๆอยู่สักเรื่องสองเรื่องหรือมากกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหน้าที่การงานการเงินไม่พอใช้หมุนเงินไม่ทันหรือแม้แต่มีความเครียดทางบ้านหรือเปล่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ้านไม่สบายหรือเปล่าแบบนี้ไม่ต้องกังวลนะครับจะบอกไม่ต้องกังวลก็ไม่ขนาดนั้นเรียกว่าพยายามทำใจให้สบายๆที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วกันเพราะว่าปัญหาของคุณไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรมากมายสิ่งที่คุณกังวลนั้นมีแนวโน้มจะไม่เกิดขึ้นมีโอกาสที่จะเรียกว่า สิ่งร้ายกลายเป็นดี สิ่งที่กังวลจะไม่เกิดขึ้น หมายความว่าคุณสบายใจได้เลยว่าชีวิตคุณกำลังดำเนินไปในทิศทางที่มีความโชคดีเป็นส่วนใหญ่ หากคุณกำลังกังวลสิ่งใดอยู่ให้พยายามมองหลาย ๆ มุมมองหลาย ๆ ด้าน ใช้หลักเหตุผลประกอบ ดวงชะตาเป็นเพียงองค์ประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตนะครับ ผมย้ำอยู่เสมอ ให้ใช้หลักเหตุผลด้วย ลองพิจารณาดูซิว่าเหตุนี้แบบนี้ผลจะเป็นอย่างนี้แล้วจะแก้ไขยังไงอะไรยังไง ค่อนข้างเชื่อว่าคุณจะแก้ไขปัญหาได้ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าไม่ใช่ความกังวลถ้าเป็นการนอนไม่หลับ หรือแม้แต่มีปัญหาด้านเกี่ยวกับการนอนในเวลากลางคืนแบบนี้ก็อยากให้พบแพทย์นะ ถ้านอนไม่หลับลองพบแพทย์ดูลองปรึกษาแพทย์ดู เพราะว่าดวงชะตามาแบบนี้เราบอกคุณได้ว่าคุณอาจจะนอนไม่หลับ อาจจะมีปัญหาทางด้านความคิดด้านจิตใจ แต่การดูดวงไม่สามารถรักษาโรคได้นะ บอกไว้ก่อนเลยว่าการดูดวงไม่สามารถรักษาโรคได้ สามารถแนะนำได้ว่าคุณอาจจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความเครียดทางใจหรือนอนไม่หลับพบแพทย์นะครับ ประมาณนี้โอเค ลองดูแล้วก็ แต่ผมว่าไม่น่าจะหนักหนาขนาดนั้น น่าจะเป็นความคิดล่วงหน้ามากกว่านะครับ ลองดูนะ ถ้าเครียดน้อยก็ค่อยๆคิด ค่อยๆทำถ้าเครียดมากลองปรึกษาผู้รู้หรือลองพบแพทย์ดู แล้วก็ โอ้สบายใจได้ เรื่องที่คุณกังวลจะไม่เกิดขึ้น ร้ายจะกลายเป็นดี หรือดีเกินคาด มีโชคดีเกินคาด ราชาเหรียญออกมาแล้ว King of Pentacles ใบนี้เป็นตัวแทนแห่งความมั่นคงมั่งคั่ง ถ้าคุณกังวลเรื่องการเงินนะ หรือกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายใดๆก็แล้วแต่คุณจะผ่านไปได้ คุณจะหมุนเงินทัน ถ้าคุณเคยมีหนี้สิน คุณจะมีทางออก คุณจะพบทางออก หรือมีทางเจรจาประนอมหนี้ได้ แม้แต่มีหนทางในการหมุนเงินหมุนเวียนเงินเข้ามาเพื่อใช้หนี้อะไรก็แล้วแต่ และถ้าคุณไม่มีหนี้คุณบอกว่าคุณสบายดีแล้ว แต่คุณอยากมีเงินเพิ่ม คุณจะได้เพิ่มตามกำลังตามความสามารถเลยนะครับ เวลานี้นอกจากนี้ยังมีโอกาสในการเสี่ยงโชคได้ด้วย หรือแม้การได้โชคลาภโดยเสน่หาจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้ วันนี้ไม่ธรรมดามีทั้งราชาถ้วยราชาเหรียญบ่งบอกได้ชัดเจนว่าคุณมีโชคดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ โดดเด่นมากจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้มีอำนาจเจ้านายญาติผู้ใหญ่ใครก็แล้วแต่ สิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณกังวลอยู่ที่ผมกล่าวไปทั้งหมดแล้วมีแนวโน้มที่จะไม่เกิดขึ้น ความกังวลจะไม่เกิดขึ้น แต่จะได้ข่าวดีเข้ามาแทนหมายความว่าคุณทำใจให้สบายเข้าไว้ ยิ่งจิตใจสบายยิ่งดึงดูดความโชคดีแบบนี้คนเราคิดอะไรมักจะได้อย่างนั้นเป็นเรื่องแปลกแต่จริงนะครับนะคิดอะไรมักจะได้อย่างนั้น ถ้ากังวลมันก็มักจะเกิดขึ้นตามที่คิด แต่ถ้าคิดดี คิดสบายใจฉันมีความสุขฉันไม่เดือดร้อนอะไรชีวิตก็มักจะปลอดโปร่งโล่งสบาย คิดอะไรได้อย่างนั้นลองดูนะ แล้วก็นอกจากเรื่องโชคลาภเนี่ยยังหมายความว่าในระยะยาวชีวิตคุณมีโอกาสอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งได้ด้วยตามความขยันขันแข็งนะครับ แต่ละท่านไม่สามารถได้เท่ากันนะ ไม่ใช่เปิดราชาเหรียญออกมาแล้วจะรวยเลยทุกท่านไม่ใช่นะครับ แต่เขามาบอกว่าคุณมีโอกาสมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้น ขอให้ขยันขันแข็งเป็นใช้ได้ ดูดวงไม่งมงายดูไปแนวทาง แล้วก็ คุณกำลังจะมีโชคดีแบบไม่คาดฝัน โอ้9ไม้เท้าคุณยังคงเหนื่อยอยู่ดีต่อให้ผมบอกว่าคุณดวงดีแต่คุณอาจจะแย้งในใจว่าฉันยังเหนื่อยอยู่เลยมันจะดวงดีได้ยังไงดีได้สิครับเมื่อกี้มีราชาเหรียญอย่าลืมนะตามความเชื่อตามตำรานะครับพยากรณ์เหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นต่อให้คุณบอกว่าคุณยังเหนื่อยอยู่แต่ไพ่ดีงามเขาแสดงตัวออกมาแล้วว่าคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนั่นแปลว่าสองใบนี้คู่กันทำนายว่าเหนื่อยแล้วดีเหนื่อยแล้วเจริญก้าวหน้า หมายความว่าถ้าคุณขยันขันแข็งมากพอทำในสิ่งที่ถูกต้องคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จ แล้วก็ คุณจะมีโชคดีอย่างไม่คาดฝัน โอ้โหโชคดีจากการงานแน่ๆดีเกินคาด8เหรียญความขยันขันแข็งตำราสากลว่าไว้เมื่อ8เหรียญปรากฏนะครับไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีทำนายตามภาพคนนั่งทำงานนะคุณเห็นนะคนนั่งทำงานขยันขันแข็งทำงานไม่หยุดแล้วเงินก็งอกเงยขึ้นเรื่อยๆเงินก็งอกเงยขึ้นเรื่อยๆนี่คือความหมายของไพ่8เหรียญตามตำราสากลหมายความว่าขยันแล้วดีขยันแล้วรวยโชคดีมาจากการทำงานใครจะไปรู้ว่าคุณคาดหวังแค่นี้แต่พอทำออกมาแล้วผลลัพธ์มันดีเกินคาด คาดหวังไว้10ไว้ร้อยได้มาพันได้มาหมื่นแบบนี้เป็นไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณที่ทำงานอิสระหรือค้าขายงานที่ไม่มีเพดานรายได้นะครับคุณสามารถร่ำรวยได้อย่างไม่มีขีดจำกัดเลยอยู่ดีๆลูกค้าเข้าทำกันไม่ทัน แพ็คออเดอร์กันรับออเดอร์กันไม่ทันแบบนี้เป็นไปได้หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำก็เหอะคุณมีโอกาสได้รับการเลื่อนตำแหน่งจากความสามารถมีโอกาสได้โบนัสดีๆมีโอกาสได้ทิปจากเจ้านายหรือได้สิ่งดีๆจากผู้เกี่ยวข้องใดๆก็แล้วแต่โชคดีจะบังเกิดขึ้นอย่างที่คุณไม่คาดฝันอ้าว มารอดูกันว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่แต่ผมเชื่อว่าเกิดนะสิ่งดีๆกำลังมาขอให้เชื่อมั่นว่าจะโชคดีแล้วจะโชคดี คนเราอยู่ที่ความเชื่อ คิดอะไรได้อย่างนั้นเชื่ออะไรได้อย่างนั้น นี่โชคดีมาแล้วจะมีคนนำสิ่งดีๆมาให้คุณอัศวินถ้วยทั้งเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวทั้งมิตรภาพดีๆที่จะนำพาโชคดีมาให้คุณด้วยคุณมีโอกาสได้โชคดีจากหลายทิศหลายทางวันนี้มีทั้งราชาถ้วยอัศวินถ้วยราชาเหรียญโอ้โห เยอะแยะไปหมด8เหรียญก็ด้วยนั่นหมายความว่าโชคดีมาจากทุกทิศทุกทางได้เลยจากความขยันก็ได้จากผู้ใหญ่เมตตาก็ได้จากเพื่อนร่วมงานดีๆจากกัลยาณมิตรก็ได้ใครก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคุณตอนนี้อยู่สามารถนำโชคดีมาให้คุณได้ทั้งสิ้นเลยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณคาดหวังเรื่องความสัมพันธ์นะตอนนี้ไม่ว่าจะเรื่องการเงินการงานอะไรก็แล้วแต่ใบนี้ก็เด่นด้านความสัมพันธ์หมายความว่าคุณมีโอกาสได้มิตรใหม่ได้กัลยาณมิตรที่จะนำโชคดีมาให้คุณการนำโชคดีมาจากกัลยาณมิตรเป็นโชคดีด้านใดได้บ้าง 1. การเงินโอกาสทางการเงินที่ดีการงานที่ดีข่าวสารที่ดีเฮ้ยงานที่นี่ดีไปทำไหมกิจการนี้ดีกิจกรรมนี้ดีลองไหมหรืออะไรแบบนี้นะครับนะหรือที่เกินคาดกว่านั้นคือคุณมีโอกาสได้คู่ดีถ้าคุณเป็นคนโสดคุณมีโอกาสได้คู่ดีด้วยแต่ถ้าคุณไม่โสดแปลว่าคุณจะได้มิตรที่ดีเข้ามาแนะนำสิ่งดีๆให้กับคุณนะครับโอเคมาดูกันต่อแล้วก็ ความโชคดีแบบไม่คาดฝันที่จะเกิดกับคุณนะครับ ความโชคดีแบบไม่คาดฝันนะครับ คุณกำลังจะมีโชคดีแบบไม่คาดฝัน โอ้โหสี่ถ้วย งอนใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย เป็นไปได้นะว่าบางทีสิ่งดีๆมาแล้วแต่คุณมองข้ามไป อันนี้เราไม่ได้ว่าอะไรกันนะ แต่เราแนะนำว่าลองทบทวนดีๆซิว่าเฮ้ย บางทีมีของดีเข้ามาแล้ว แต่คุณเป็นคนปฏิเสธไปเองหรือเปล่า คุณมองข้ามหรือเปล่า คุณไม่เอาเองหรือเปล่า นี่ผมไม่ได้ว่าคุณนะ แต่ทำนายตามหน้าไพ่ บางทีสิ่งดีๆเข้ามาแล้ว แต่คุณไม่ได้น้อมรับเอาไว้ หรือปฏิเสธไปแล้ว ลองทบทวนดีๆ บางทีโอกาสดีๆมาจากคนกันเอง แต่อาจจะงอนกันอยู่ทำให้สูญเสียโอกาสหรือความโชคดีหยุดชะงักแบบนี้เป็นไปได้นะครับ ลองทบทวนดูซิว่าช่วงนี้มีโอกาสดีๆใดๆเข้ามาแล้วคุณไปปฏิเสธแล้วหรือเปล่า หรือยังทบทวนอยู่ ใบนี้ไม่ได้แปลว่าปฏิเสธอย่างเดียว แปลว่ากำลังทบทวนชั่งใจก็ได้เช่นกันนะครับ มาดูกันต่อสิ โชคดีแบบไม่คาดฝันของคุณ โอ้โหสี่เหรียญรู้ละ คุณอยู่ใน safe zone คุณกลัวทำผิดพลาดผมเข้าใจแล้ว โอเค เราเข้าใจกันละ คุณกลัวความผิดพลาด กลัวตัดสินใจพลาด เป็นไปได้ว่าช่วงนี้มีโอกาสดีๆเข้ามาหลากหลาย แต่บางทีต้องเลือกได้เพียงอย่างเดียว แล้วคุณยังตัดสินใจไม่ได้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วคุณจะตัดสินใจได้ไหมเนี่ย โชคดีแบบไม่คาดฝัน ผมว่าคุณจะเลือกถูกนะ แล้วก็ได้โชคดีอย่างไม่คาดฝันดังกล่าว โอ้โหได้แน่นอนสามไม้เท้า ถ้าคุณกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างอยู่เชื่อสัญชาตญาณนะครับ ดวงชะตานี้เป็นเพียงองค์ประกอบส่วนหนึ่งเชื่อไว้บ้างก็ได้ แต่ไม่ต้องเชื่อทั้งหมด อันนี้เราพูดกันตรงๆด้วยความจริงใจเลยถึงผมจะทำคลิปทำนายดวงแบบนี้ แต่ผมก็ไม่ได้เชียร์ให้คุณเชื่อดวงทั้งหมด ขอให้เชื่อสัญชาตญาณคุณด้วยเชื่อในหลักเหตุผลด้วยดูดวงไม่งมงาย ใบนี้ออกมาเอาตามความเชื่อนะใบนี้สามไม้เท้าเนี่ยสิ่งที่คุณเห็นอยู่ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าคุณตอนนี้จะนำโชคดีมหาศาลมาให้คุณ ขอเพียงคุณกล้าตัดสินใจแล้วก็ไม่กลัว บางท่านกลัวเพราะอดีตเคยผิดพลาดถูกไม่ถูก ครั้งนี้ไม่ต้องกลัวเอาใหม่ ลุยใหม่ลงมือทำใหม่ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างงดงาม มาดูกันต่อสิ ความโชคดีอย่างไม่คาดฝันนะครับ ความโชคดีแบบไม่คาดฝันที่จะเกิดกับคุณนะครับ โอ้ สบายใจ The Fool ลันลามาเลย ความสุขกายสบายใจความโชคดีแบบไม่คาดฝันที่จะนำคุณไปสู่อิสระทางการเงินอิสระทางกายอิสระทางใจ ชีวิตคุณถ้าเคยติดลมเคยมีปัญหาใดๆก็แล้วแต่ดังที่ปรากฏใบเมื่อกี้นะที่มีการตัดสินใจไม่ได้หรือมีการหยุดชะงักของบางสิ่งบางอย่าง จากนี้ไปมันจะลื่นมันจะคล่องมากขึ้น มีความก้าวหน้ามากขึ้น มีความพุ่งทะยานไปข้างหน้ามากขึ้น แล้วก็ลันลา คำว่าลันลาสามารถครอบคลุมเรียกว่าชัดเจนเลยเป็นชีวิตที่อิสระมากขึ้นไร้กังวลปราศจากความกังวลอีกต่อไปท่านที่เคยกังวลตอนแรกที่มี The Moon ออกมาที่คุณเคยกังวลอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนเนี่ยความกังวลจะลดน้อยถอยลงจนถึงขั้นหายไปได้เลยจะเป็นคุณคนใหม่ที่มีความร่าเริงแจ่มใสมั่นใจในตัวเองมากขึ้น นี่คือความโชคดีขั้นที่หนึ่ง มาดูต่อสิ เราจะมีความโชคดีใดๆอีกแบบไม่คาดฝัน จริงๆวันนี้มีราชาเหรียญตอนแรกก็สุดยอดแล้วนะ ร่ำรวยได้เลยในบางท่านนะครับแล้วก็ โอ้โห The High Priestess แม่ใบสองใบนี้ The Fool High Priestess ใช้ความสามารถให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วคุณจะมีโอกาสมั่งคั่งวันนี้ไพ่แต่ละใบเป็นตัวตนที่ชัดเจนของคนที่มีคุณสมบัติที่ดีในตนเองมีความสามารถมีเสน่ห์แล้วก็เรียกว่ามีคุณสมบัติดีๆหลากหลายคุณมีหลายสิ่งที่คนอื่นไม่มีรู้ตัวหรือเปล่า อันนี้เราทำนายตามหน้าไพ่เลยนะผมมองเห็นจากหน้าไพ่ว่าคุณมีหลายสิ่งที่คนอื่นไม่มีไม่ว่าจะเป็นความสามารถหรือเสน่ห์เฉพาะตัวใดๆก็แล้วแต่ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด สมัยนี้การออกสื่อเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะใครก็ออกสื่อได้เอาความสามารถของคุณออกสื่อแล้วคุณคอยดูคุณจะมีโชคดีแบบไม่คาดฝันอาจจะมีผู้ติดตามมากขึ้นมีคนจ้างงานมากขึ้นคนค้าคนขายจะขายดิบขายดีมากขึ้นแบบนี้เป็นไปได้ โชคดีไม่คาดฝันของคุณ โอ้โห Strength ไพ่สิงโตมาแล้วไม่ได้ออกบ่อยๆใบนี้เรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายคิดหวังสิ่งใดไว้จะประสบความสำเร็จดังหวังเอาอยู่ทุกสถานการณ์สิงโตตัวแทนแห่งอุปสรรคหญิงสาวกอดได้แปลว่าอุปสรรคจะเบาบางลงเอาชนะอุปสรรคได้และย้ำว่าเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายขออีกสักใบสิครับ โชคดีอย่างไม่คาดฝันของคุณ มีโอกาสประสบความสำเร็จเกินคาดนะอย่างแรกมีโอกาสร่ำรวยก็ด้วยแล้วก็อะไรได้อีก โอ้โห Temperance ชีวิตจะเข้าที่เข้าทางโอเคสบายใจได้ความโชคดีของคุณอาจจะไม่ใช่ถึงขนาดเสี่ยงโชคปุ๊บปั๊บรวยพันล้านมันก็ไม่ขนาดนั้นมันก็เวอร์ไปแต่ก็ไม่แน่นะคนเราโอกาสหนึ่งในล้านมันก็มีแต่อย่าไปคาดหวังมากสิ่งที่จับต้องได้โชคดีที่จับต้องได้ของคุณคือคุณจะได้รับการยกระดับชีวิตให้ดีขึ้นจากที่เคยเป็นอยู่ปัญหาใดๆที่เคยมีจะถูกคลี่คลายนะปัญหาจะคลี่คลายเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายและคุณมีโอกาสได้รับอิสระทั้งกายใจทั้งการเงินอะไรก็แล้วแต่รวมถึงความมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้นเกินคาดนะจะได้มากได้น้อยแล้วแต่วาสนาเดิมวาสนาปัจจุบันไม่สามารถได้เท่ากันทุกคนแต่ขอให้มีกำลังใจไว้เชื่อมั่นในดวงชะตาว่าดวงชะตาดีแล้วที่เหลือคือการทำคุณงามความดีนะครับโอเคขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ